ชุดนี้ก็เป็นชุดนะครับลูกเสือลูกเนตรนารีนะครับ แวบแวบแวบ อ้าว ชน ก็จะเห็นได้ว่านะครับชุดนักเรียนกับชุด ลูกเสือรองเท้านะครับถุงเท้าก็ยังขายดีนะครับช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมนะครับก็สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้ใช้สอยที่ห้างดังๆนะครับ อืม เบื้องต้นนะครับอ๋อ ให้ดูทุก
อ๋อมานี่เร็วนี่เร็วนี่ลองลองสาวไอ้น้องตัวนี้เร็ว
อ่ะรองเท้าสวยไหม
ไหนจะไปตุ้งสาวอ่ะแป๊บนึงนะเรื่องนี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวนี้สุดลอง
อ่ะลองใส่รองเท้าใหม่นะครับ
แล้วรองเท้าเฮ้ยรองเท้านี่เลยเหรอ จริงมาก
อืม
เฮ้ยสองอันเลย
ใส่ได้ไหมถุงเท้ารองเท้า
มากี่ที่เปิด
สวยไหมโอ้ยอะไรครับ เฮ้ยหนู
นี่
นี่มีนาง อ่ามี มี
นี่
เจ้าสาวด้วยให้รองเท้าอะไรที่ข้างหลังที่พื้นนะที่พื้นนะทุกที่พื้น
เกมแบบนี้แบบว่าอ๋อ
อืม ที่พื้นโอ้มี
ว่าแต่ลูก
เอ บี ซี ด้วย
อันนี้น้อง
เอ บี ซี
ลองเลยนะ
อ่าสวยจัง
ใช้ก่อนคนดี
ได้มา
นี่เราต้องเกิดเลยนะ
สวยไหมคะ
นี่บอก
ล้วมไหมตุ๊ตุ๊
เดี๋ยวมามั่งอายุกับป้านี่
ก็มีสองชุดสามชุดนะครับเอามาดู เป็นไงบ้าง หลวมไหม
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
อันนี้สวยกว่า
อันนี้เหรอ ไปแล้ว อันนี้อันนี้ใช่ไหมน่ะ
อืม
แล้วก็ขยับ
ไอ้ช่วยวาจู
ยี่ห้า ถ้าทำไมอันนี้น้องใช้ยี่ห้าแล้วพอได้อ่ะ
ตรงนี้ล้วมมาทุกได้ทำเลยล้วมมาหนัดเล็ดไปไหม
เนี่ยได้เลย อันนู้นก็ขับไปขยับคอได้
ก็ตอนนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนก็จะเปิดนะครับผู้ปกครองก็มา จับจ่ายใช้สอยเสื้อผ้านักเรียนนักศึกษานะครับ ตั้งเด็กหญิงและชาย ก็ราคามีหลายราคานะครับตั้งแต่ต้นลงมา